สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เขาก็จะมาสอนเปลี่ยนโปรไฟล์ก็จะมีคนขอมากันเยอะมากๆเลย โอเค อย่างแรกนะคะทุกคน คุณก็เอารูปมาแปะที่เออ ibis Paint ก่อนนะคะ ทุกคนก็วาดไปเลยแต่อันนี้เราไม่ค่อยชอบแล้วนะ เอาวาดไปเลยจ้า วาดตามเส้นปะเลยนะ ที่ผมมันมาให้นะคะ ชึบ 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 นี่ก็คือผมสกกระเซิงมาก อืม อ่ะ โยงไปเลย โอ้ทุกคน ก็คือเราไม่มีไม้บรรทัดนะ ในเนี้ย จะตรงไม่ได้เลยเหรอ อ่ะฮึบนี่เสร็จแล้วสวยมาก ผมแค่นี้มันก็ไม่ได้ โอเค แล้วก็ทำหน้าด้วย อึ๊บ ตรงนี้มันเกินออกมา ก็ต้องลบไปนะคะ เดี๋ยวลบ เดี๋ยวลบ ก็คือหน้าแบนมากเลย อ่ะ งั้นเดี๋ยวต้องไอ้นั่นก่อน ชึบ ชึบ หยุดสี ก็ลบเลยจ้ะ เอา เอา จะลบได้ไหมนี่ทีนี้ เออ บ่า ลบไปเลยทุกคน ทำให้เหมือนสีผมเนียนๆนะ ต้องเนียนนะทุกคน ถ้าไม่เนียนไม่ได้เลย อ่ะ แบบนี้ ต้องลบแบบนี้นะ โอเค แล้วก็ ดูด ไม่ใช่ ไม่ต้องดูดสีนะ แล้วก็วาดต่อเลย เอ้า ฉันจะดูดสีเมื่อไหร่เนี่ย ทุกคนเราดูดสีเมื่อไหร่เนี่ย เราไม่อยากดูดสี ฮึบ เอ้า เฉยครับนึง อ่ะ ไปเลย ก็คือ อันนี้คืออะไรตุ่มๆเนี่ยทุกคน มาไม่รู้เหมือนกัน โอเควาดหัวเลย คลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราวาดนานมาก กับรูดนิดเดียวนะทุกคน ฮึบ ตกแต่งอะไรก็ตกแต่งไปเลยค่ะ เพื่อจะได้แบบเหมือนเรามี Robux เออ <laughs> อ่ะ ภาพนี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน ผมเสร็จแล้ว ต่อไปคืออันดับของเสื้อนะคะ โอเค เสื้อนะคะทุกคนทุกคนก็ดูดสีออกมาเลยจ้า ปิดศูนย์หกเจ็ดไป ก็เราไม่ได้เกลียดศูนย์หกเจ็ดนะคะ เราไม่ได้เกลียดนะ เพราะเราจะเป็นเสื้อลายอื่นนะคะ เดี๋ยวเราต้องเอาสีทับนะคะ สีอื่นทับนะ เอาเป็นสี สีฟ้าละกัน ชอบนะ ประเด็นเราชอบสีฟ้า อ้าวทุกคนเราจะสีฟ้าดู ดูได้เลยอ๋อ อ่ะได้ละ โอเค สีฟ้าอันนี้ สวยมากเลยค่ะทุกคน โอ้โหทุกคน มัน มัน มันจะได้ปะ เราเพิ่งทำครั้งแรกนะเนี่ย อ่ะ ทุกคนระวังโดนผมนะ โดนระวังสีเสื้อโดนผม ผมแห้ง โอเค ใกล้เสร็จแล้วจ้ะทุกคน เสื้อนะ ไม่ใช่ เสร็จแล้วจ้า เสื้อใหม่ ก็คือ มันแบบ มันจะเหมือนออกนอกเส้นทุกคน ต้องใช้วิธีนี้นะคะ เรารู้แล้วว่ามันทำไงห้ามออกนอกเส้น แต่เราขี้เกียจระบายใหม่ โอเคแบบนี้ เนี่ยทุกคนมันออกมาตรงนี้นิดนึงไม่เป็นไร โอเคทุกคนแล้วก็ทำสีนี้เลยอ่ะ เป็นเนี่ยเนี่ย รอยผ้านะคะ โอเค ตัวพื้นหลังก็ต้องเป็นสีชมพูนะคะทุกคน พื้นหลังเราจะทำได้ปะ ไม่แน่ใจนะคะ ไม่สีมันจ๊าดกันเลยจังเลย จ๊าดมากเลยทุกคน ไม่ชอบสีจ๊าดไง เออไม่ชอบสีจ๊าด ทุกคนผมเราโดนนะ ตรงเนี้ยห้ามโดนผมเด็ดขาด เดี๋ยวเราค่อยทำขอบละกัน อันนี้เราจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ TikTok นะคะ ก็อย่าไปดูเด็ดขาดเนอะ เพราะว่าเรา เคยลงหน้าไว้อยู่นะคะ อย่าไปดูนะ แต่ไม่บอกหรอกว่าเราบอกแล้ว TikTok เราชื่ออะไรนะคะ อืม ทุกคนเราใกล้เสร็จแล้วจ้า นี่อ่ะ ประมาณนี้ อย่าโดนอะไรเด็ดขาด โอเค แล้วก็ทำเสร็จแล้วทุกคนก็ปิดตรงนี้ไปเลยให้หมดนะ มันจะได้ไม่ ตรงนี้เยอะเลย ต้องปิดให้หมดนะ แล้วกดดูดสีเมื่อไหร่เนี่ย คนเรายังไม่ได้ดูดสีเลยนะ อ่ะปิดมิดให้หมดเลย และอย่าลืมตัดเส้นนะคะ ว่าเส้นมงกุฎ อ่า น่าจะได้แล้วนะคะ อืม ได้ละ โอเคนะทุกคน แล้วก็ตัดเส้นมงกุฎเลยยากเย็นจริงๆ กี่นาทีแล้วแปดนาทีแล้วเหรอ เร็วจัง อ่า ตัดเส้นไปให้หมดเลยนะ อย่าให้เหลือ ชึบ ได้แล้วนะทุกคน เย่ ก็มา มาตรงนี้ต่อมงกุฎนะ ก็ย้อนกลับมาที่มงกุฎ อ่ะ ดูดสีม่วงมาก ทำวงกลมนะ ทำวงกลมให้มันสวยขึ้นนะคะ อืม แบบนี้ อ่า ได้แล้ว ได้แล้ว แล้วก็สีแดงนะ เป็นสายรุ้งไปเลย จะได้สวยนะคะ อ่ะสีเหลืองเลยนะทุก จะเห็นไหมเนี่ย เขียวเลยนะจ๊ะ น้ำเงินเลยจ้า อ่ะแบบนี้ทุกคน สวย สวย <laughs> แล้วก็กดไปที่เบอร์นะ ทำรอยเปื้อนดีไหม ไม่ได้ ไม่ได้ เราต้องไปที่เบอร์นะ เออแบบนี้แหละที่เราต้องการ ต้องไปที่เบอร์นะคะ อืม ต้องไปทางเดียวกันด้วย โอ้โห มันยากมากเลยนะคะ โอเคทุกคน นี่เสร็จแล้วนะคะ <laughs> โอเคต่อไปนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ อืม แยก layer ปะ ไม่ต้องแยกมันเพราะยังมันยังไม่ขึ้นนะ โอเค แล้วก็ทำธงชาติไทย อ่ะ เราเป็นคนญี่ปุ่นดีกว่านะ เราอยากเป็นคนญี่ปุ่น แต่เราพูดญี่ปุ่นไม่ได้ เออ เรายังไม่เคยเรียนนะคะ เป็นคนญี่ปุ่น แต่ พูดญี่ปุ่นไม่ได้วอตจริงๆนะ โอเค สีขาวเลยจ้า อืม นี่ ใหญ่เกิน เสร็จแล้วทุกคน <laughs> ญี่ปุ่นพอ เสร็จแล้วจ้า ทุกคน มันเสร็จเร็วมากเลยนะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็สอนทำรูปโปรไฟล์แบบนี้แล้วเนอะ ก็ใครอยากให้สอนทำรูปโปรไฟล์แบบ ไหนก็เม้นมาได้นะเด้อ ขอบคุณค่ะ